สวัสดีครับทุกคนก็สิ่งที่อยู่ข้างๆพี่นะครับก็คือน้ำใบเตยปั่นแบบเข้มข้นนะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวท่านมาสอนอย่างแรกนะครับเราก็ใช้นี่นะครับเป็นใบเตยนะครับแบบที่เราเนี่ยครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราก็เทลงไปนะครับเทลงไปในนี้ตึ๊ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเทไปเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราปริมาณเข้มข้นเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับตึ๊ดโอเค แล้วก็กดปั่นครับ เห็นไหมครับว่าน้ำใบเตยปั่นเข้มข้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือตรงนี้นะครับมันอาจจะมีการกระเด็นนะครับแล้วระหว่างเวลากระเด็นเนี่ยที่มีขอบเนื้อติดข้างๆแล้วกดลงไปนะครับกดลงไป เอาจนกว่ามันจะละเอียดนะครับพอละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องมาเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตะแกรงกับผ้าขาวบางนะครับผ้าขาวบางเนี่ยให้ทบ2ชั้นนะครับเพื่อ ทำให้ตะกอนออกทั้งหมดนะครับเพราะเวลาเราเทมันยังมีตะกอนอยู่โอเคอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ลงมานะครับปึ๊บ เพียงก็วางข้างล่าง เสร็จแล้วตึ๊ด เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าน้ำใบเตยที่เราทำเนี่ยออกมาเป็นยังไงมั่ง ก็คือว่าถ้าเกิดทำกันจริงๆก็ปั่นให้นานกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะพี่อ้ำเนี่ยก็คือทำแบบเอาแบบง่ายๆนะครับก็คือปั่นให้ดูแบบครึ่งเดียวนะครับความจริงก่อนนั้นนะปั่นได้มานาทีนึงแล้วแต่ถ้าเกิดใครเป็นเครื่องปั่นแบบใหญ่ๆมันจะยิ่งง่ายนะครับเพราะมันยิ่งปั่นละเอียดเร็วโอเคครับเดี๋ยวพี่จะมากรองให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ก็เทลงไปเลย พี่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับน้ำใบเตยนะครับก็จะ นี่ครับหล่นลงไปในตรงนี้นะครับในถาดที่เราเตรียมไว้แล้ว จากนั้นนะครับเราก็ปิดอีกนิดนึงครับเพื่อเป็นการช่วยเขาว่าให้น้ำออกมาทั้งหมด โอเคเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่าสีที่ได้มันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวใช้กรวยด้วยแล้วกันเพื่อความง่ายนะครับ ตึ๊ด วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่หยิบกรวยก่อนครับตึ๊ด ปึ๊บ ตึ๊ดนะครับปึ๊บ เราก็จะมาดูนะครับสีของน้ำใบเตยที่เข้มข้นได้มาเป็นยังไง มันก็ได้มาประมาณขนาดนี้นะครับนี่ อย่างแรกนะครับเราจะดูว่ากลิ่นได้หรือไม่ได้เนี่ยเราต้องดมกลิ่นก่อน ถ้าเกิดใครมองว่ากลิ่นมันยังอ่อนอยู่เนี่ยคุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับก็คือว่าปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปปั่นใหม่นั่นเองครับผม เดี๋ยวพี่หยิบมาก่อนปึ๊บ นะครับก็วันนี้ไปปั่นใหม่อีกรอบหนึ่งโดยวิธีการปั่นนะครับก็ง่ายๆครับปึ๊บเอางี้ลงมาแล้วก็เทเข้าไป แล้วก็เพิ่มใบเตยเข้าไปครับสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยกลิ่นมันยังอ่อนไปนิดนึงอะพี่อั้นก็ใส่ไปกำหนึ่งครับ แล้วก็ ปิดครับ แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะครับก็เอาไปกรองอีกหนึ่งรอบครับมันก็จะได้น้ำใบเตยที่เข้มข้นครับถ้าเกิดมีใครถามพี่อั้นนะครับว่าพี่อั้นน้ำใบเตยเข้มข้นมันมีประโยชน์ยังไงเหรอคืออันเนี้ยมันเอาไว้ในเวลาที่ผสมอาหารนะครับแบบเราไม่ต้องการใส่แบบไอ้พวกสังเคราะห์รวมถึงนะครับอันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งของน้ำใบเตยเหมือนกันที่ว่าเฮ้ยเวลาเราทำน้ำใบเตยนะ สีมันได้นะถ้าเกิดเราไม่ใส่สีอะไรไปนะมันจะอ่อนวิธีการที่ทำให้น้ำใบเตยนะครับสีเข้มข้นคือคุณเอาน้ำใบเตยเข้มข้นเนี้ยผสมลงไปนะครับในน้ำใบเตยมันจะทำให้สีเขียวสวยงามขึ้นครับโอเคครับเปียกก็ขอจบการพาสอนคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ